สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเด้อนะคะ ว่าด้วยเรื่องของการมาตัดพ้อน้อยอกน้อยใจในโชคชะตานะ ตัดพ้อน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาของตัวเองวันนี้ของตัวละครในนิทานนะพี่น้อง ถ้าฉันไม่อยู่ ตั้งไกล ตั้งไกลๆ สิได้พร้อม <laughs> โอ้ยเนาะ เอาสั่น ก็คือเก่าหั่นล่ะ <laughs> หนาวค่ะ หนาวนะคะ นะ อันเพิ่นว่าคันเพิ่นบ่อยู่ปัญหาก็คือสิบ่เกิด ก็คือสิบ่มีปัญหาอิหยังต่อไป เพิ่นว่าเพิ่นจะเป็นนางเอก รับบทนางเอกนะคะ สิรับบทนางเอกนะคะ อีอันนี้ อีสารพัดพิษอันนี้นะคะ มันความเฮ็ดเป็นเด้อค่ะ นะ แสดงเก่งค่ะ ตีบทแตก ตีบทเก่งมากค่ะ ตั้งสามแยกคนบุญพร้อมแน่ บอกเชิญมันไปตุน ไปตุยแล้วเกิดใหม่บ่ นะ ก็เลยคิดต่างจากคนอื่น มีคนอื่นได้ยิน หนูได้ยินว่าคนอื่นน่ะ ในนิทานน่ะ มีแต่บอกว่าให้มึงหนีมึงไปนะ รับบทนางเอกค่ะป้ามน นะ ไปตั้งที่เชียงใหม่ <laughs> ซุมเจ้ายังบ่แล้วอยู่บ่เดี๋ยวนี้ นะ ข่อยกระจ้อยได้ส่ำนี้ล่ะ อวบระยะสุดท้ายอ่ะ อวบระยะสุดท้าย อีก 2 ขีดตัวแตก <laughs> นะ นะ ทีนี้คนอื่นน่ะ จะบอกว่าไป มึงออกจากหมู่บ้านไป ให้มึงออกจากหมู่บ้านไป ให้ไป พี่วอดสวัสดีค่ะ นะ ให้มึงรีบไป มึงอย่าอยู่ เพราะอยู่แล้วมึงสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนู่นนี่นั่น แต่หนูน่ะคิดต่างเพื่อนว่ามึงอย่าไปนะ มึงต้องอยู่รับผลกับสิ่งที่มึงทำไว้กับชาวบ้าน นะ มึงต้องอยู่รับผลกระทบกับสิ่งที่มึงทำ มึงสิฟ้าวไปไสนะ มึงจะรีบไปไหนนะ ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าปัญหามันได้เกิดแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่ว่ามึงอยู่แล้วปัญหามันจะเกิดนะ ตอนนี้นะปัญหามันเกิดแล้ว มึงจะหนี ปัญหามันเกิดแล้วมึงจะหนี หนีโดยอะไร หนีโดยการที่ไปพูดกับ FC บ้านยังไม่เสร็จนะคะ ต้องขอเวลาอีกเดือน 2 เดือนนะคะ ถึงจะเสร็จนะคะ ถึงจะย้ายได้นะคะ FC สายเปย์ก็ฟ้าวโอนละค่ะ บัดนี้นะคะ แสดงเก่งค่ะ ฮู้จักแท้เด้อ อันแนวสิเว้า แนวสิได้นะคะ นะ ใครยังไม่รู้ทันน่ะ ก็สิหลงกลละจ้า ใช่ มันไม่กล้าสู้น่ะ มึงจะกลัวอะไร ขนาดตอนที่ทำยัง โอ้โห เดินหน้าเลยค่ะ นะ เดินเป็นคนพาเดินหน้าออกนำหน้าค่ะ พอผลมันมาแบบนี้ พอชาวบ้านเขาสรุปว่าชาวบ้านเขาออกมาพูดแบบนี้ แล้วออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ มึงจะหนีเหรอคะ ค่ะ FC นางยังชาวบ้านอยู่ โอนค่ะ นะ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยค่ะ ใครมี 100 ก็โอน 100 ใครมีพันก็โอนพัน ใครมีหมื่นก็โอนหมื่นไปเลยค่ะ นะ เอาตามอัตภาพไปเลยค่ะ <laughs> นะ ตอนนี้มาความเฮ็ดเป็นเด้ เออ พูดเล็กน้อย มันความเฮ็ดเป็นเด้ มันเว้าเป็นเด้อ เว้าให้คนที่ดูสงสารน่ะ เออ ไม่เชื่อนะ ไปถามผู้ที่เคยประสบภัยมาก่อนนะ <laughs> ในงานนี้นะ ไปถามผู้ที่เป็นผู้ประสบภัยมาก่อนนะ พี่ม้าอย่างเงี้ย นะ พี่ลอยอย่างเงี้ย <laughs> พี่ไทเกอร์อย่างเงี้ยนะ ลองไปถามดู มันจะมีวิธีหลอกล่อ มีวิธีพูดที่ให้สงสารนะ <laughs> เออ คนกลุ่มนี้คือผู้ประสบภัย <laughs> เออ คือผู้ประสบภัยนะตอนนี้ จากเมื่อก่อนเป็นผู้ช่วยเหลือ เออ เป็นผู้ช่วยเหลือ โอนให้มาซื้อที่เพื่อ 300,000 ที่ 300,000 เออ ที่ 300,000 นะมีนะ ที่เป็นโฉนดน่ะ ค่ะ เออ พี่โดน เออ พี่ม้าโดนมาแล้ว ใช่ ไปไต่ตนชาติ เออ นะ เออ สายเปย์ สายเปย์รายใหญ่อยู่นะ พี่ม้าน่ะ เออ สารพัดพิษสมชื่อ แม่นค่ะ นะ เออ มาที่นี่นะ <coughs> พี่ม้าจะซื้อบ้านให้ด้วยแหละ แต่ว่าความเป็นคนที่มี <coughs> สอดออย่างนั้นน่ะนะ มันอดใจไม่ไหวไง อดใจไม่ไหว เออ อดใจไม่ไหวที่จะด่าเขา <laughs> ค่ะ เออ นางต้องกลับไปอยู่จุดเดิม เออ นะคะ เว้าแล้วไง เคยพูดแล้วไงว่า คนที่ไม่สำนึกรู้บุญคุณคน คนที่ไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ บุญคุณพ่อแม่ บ่มีทางเจริญค่ะ ไม่มีทางเจริญ วันนี้นอนบ้านค่ะพี่รัศมี เออ เจ้าเข้าใจยกมือค่ะ บ้านป่า กับผู้ประสบภัยบ่ล่ะ <laughs> นะ เออ คนที่ไม่สำนึกรู้บุญคุณคนนะ บ่มีทางเจริญค่ะ แล้วยิ่ง เขาเรียกว่า ไม่กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะ เฮ็ดหยังบ่ขึ้น บ่เกิด เออ เกือบจะพาหยวกบินลัดฟ้าไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ที่กรมป่าไม้ ไปค่ะ เชิญค่ะ นะ เชิญค่ะ ทุกคนได้สิทธิ์ค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ค่ะ ไปเลยค่ะ แล้วก็จะไม่มีใครห้ามใครนะ นะ ถึงแม้ว่าจะมีชาวบ้านออกมาเรียกร้องอ้อนวอนนะคะ ว่าให้พอก่อนหยุดก่อนนะ มันหยุดใครไม่ได้นะ เข้าใจไหมชาวบ้าน นะ ข่อยก็ผู้หนึ่งแหละชาวบ้านนะ มันห้ามใครไม่ได้ ฉะนั้นนะ ต้องเซฟตัวเองด้วยการไม่กระทำผิด นะ การที่เขาจะร้องเรียนร้องไปเลย แต่ตัวเราอะอย่าทำผิด ถ้าไม่อยากรับโทษนะ ให้ทำแบบนี้ เออ สารพัดพิษบวกอสรพิษ เออ นะ เชิญเลยค่ะนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำหน้าที่พลเมืองดีใช่ไหม เออ ถ้าเราเป็นคนไม่ดีหรือทำผิด ต้องยอมรับสภาพนะ การที่เขาร้องเรียน ปล่อยเขาเลยค่ะ ไม่ต้องไปอ้อนวอน ไม่ต้องไปขอร้องเนาะ เออ ใช่ แค่ไปทำให้ถูกต้องทุกอย่าง ให้ทำให้ถูกต้องแค่นั้น ไม่ต้องไปกลัวอะไรนะคะ ถ้าเราถูกต้องนะ มันไม่มีใครทำอะไรเราได้ ค่ะ ใช่ไหมพี่จิตรเปล่า ค่ะ คันเฮ็ดถูกต้องบ่มีไผเฮ็ดหยังเฮาได้ค่ะ นะ ไม่ต้องไปขอร้อง ไม่ต้องไปอ้อนวอนว่าหยุดเถอะ พอเถอะนะ ให้เขาร้องไปเลย ให้มันเป็นบ้านเมืองที่ เขาเรียกว่าหยังล่ะ ให้มันเป็นบ้านเป็นเมืองที่บริสุทธิ์ผุดผ่องไปเลย เออ เห็นไหม ตัวอย่างมีให้เห็น ร้องจนบ่มีอันสิร้อง เอาผิดจนบ่มีอันสิเอาผิดแล้ว เออ เป็นจั่งใดซุมื้อนี้เล่นหยังเขาได้บ่ เล่นอะไรเขาได้ไหม นะ เออ ใช่ไหม และมึงก็เช่นกันนะ อี เขาเรียกอีหยัง อีอสรพิษ เออ อีสารพัดพิษ เขาโดนมาก่อนมึงแล้ว เขาโดนมาทุกอย่างแล้ว เออ ค่ะ นางไม่สำนึกว่านางผิด บ่เคยผิดจักเทื่อค่ะ มีแต่ถูกกลั่นแกล้ง มีแต่ถูกกลั่นแกล้ง มีแต่คนรังแก มีแต่ถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ความ ถูกใส่ร้าย ไม่เคยผิดเลยค่ะ นะคะ ไม่เคยผิดเลยนะ ขนาดผิดเห็นๆ ก็ยังว่าบ่ผิด งึดหลายจ้า